ครับก็กล่าวสวัสดีพี่น้องบางไปสุขุทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมโยพาแซ่บครับผม วันนี้ได้แต่เราเชิญกินนะครับ เป็นแม่ครับ แม่เราอยากมากินแล้วครับรายงานตัวนะครับ
ดีค่ะ
ครับผม
ไปลาว่าอยาก นั่งเนี่ยไปอยากกินหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ
เกิดเมียในเด้อแม่ว่าจังซี่ล่ะ
ครับผมเลยถือโอกาสคลิปนี้เดี๋ยวไปกินน้ำกันนะครับเนาะวันนี้เป็นตำเมี่ยงครับเมี่ยง มีข่ามีไอ้บักย่อนะครับเนาะ ครับผมหลายๆอย่างครับผมกับปูครับผมนี่ ครับปูสิ่ง <laughs> นะครับสดๆนะครับอ่ะบอกอะไรอย่าห่างนะจัดเลยครับ จัดเลย คำแรกก่อน
เจ็บบ่ เด้อลูกโดดเด้อ
โคตรเผ็ดปันเลย ปูสิ่งปูหน้าครับงานมีปูหลายครับหนาน้ำหนาหน้า
อยาก
เป็นหอมเสียต่างงานดี มาครับพี่น้องตำเหมี่ยงนะครับเนาะ ตำใจเดียด
ปูสิกินแก้อ่อน ว่าจังบ่ไต กินง่าย
ปูยางมัน
ปูกำลังมัน
นะครับ เป็นบรรยากาศอยู่สวนนี่ก็แล้วครับ อยู่สวนกวางง่อยก็แล้ว อ๋อ
หอม หอมบักพริก
โอ้ น้ำรองคอ <laughs> คือห้ามเลี้ยงหลายน้ำ แม่เราก็เล่นมีเพจด้วยกันนะครับ นี่สิแป๊บดิ่งไว้ร้านนี้ครับ เพจคุณแม่แล้วก็ กินเงินครับแล้วก็หมดตาเห็นนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจในกันนะครับ ก็กินหลายคลิปแล้วแต่เราโลกเรียนเล่าแล้วครับ ผมเลยว่าอยากมากินกับลูกชายน้ำไปคลิปผมว่า ติดตามนะครับเพจของร้านครับ
แซ่บ เออ
โอ้ กินไส้เดือดอย่างดีครับพี่น้อง ตำเมี่ยงแบบบ้านเขาเนาะ เมี่ยง เป็นน้ำเมี่ยงละมันเป็นรวมๆมีหมูย่อมีตะไคร้มีข่าครับพี่น้อง พอดีเด็กปูมานำใส่ปูเลย พอดีเป๊ะ ปูตัวพอดีครับตัววันใหญ่เป็นเด้ เนี่ยขัดดอก หวาน
แซ่บครับ คุณหน่อยกำลังมัน
ครับมีบักย่อมีบักม่วงใส่ม่วงพร้อมเด้พี่น้อง ม่วงบ่ค่อยถุมไม่ได้หรอก ไปเลยครับไปเรื่อย โอ้ สุดยอดจี๊ดจ๊าดอย่างเดียว มันเข้าไปไงเพิ่นมั่งก็มา <laughs> ตำรวจตัวเนาะ
สองตัว สามตัว ประมาณ
โอ้ยอากาศตัวแล้วครับ <laughs> ห่อนหลาย เสือข้าวไปเฮียออกเลยแบบ หนึ่งรอบบัด พี่น้องมายำครับพี่น้องนี่พี่น้องมายำ คนมาง่วว่า
ปูกับมีจาน เพชรสนามแต่บางงอนแล้วเพชรค่ะ
เจ็ดข้านี่เดี๋ยวมันห่อน
ลูกโดดอีกต่างหาก อ้อ
ไว้กินข้าวมันใหญ่หน่อยบัดต่อไปใหญ่บ่ได้มันเจ็ดไปหนา
จะมาแจกค่ะพี่น้องเอ้ย แจกหลาย
ทำกูบอกใหญ่เนาะ
เอาเอา แจก
เดี๋ยวเกินมีหน่อยครับบ่เกินตะกี้เต็มต้นอยู่บัดนี้ตัดต้นมันออก ใส่สองหน่วยหนึ่ง
มันเกิดลูกหลาย
ปลูกไว้บ่กินจักเทื่อตัดออกครับบัดสิกินแต่แท้บ่มี
ก็มีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นหมู่ลูกหลานค่ะ
ครับคลิปนี้
ว่ากัน
ครับผมคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อกำลังแรงใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผม
จ้า
ต่อไปเขาจะกินอีหยังกับถาเบิ้งครับติดตามนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ